สวัสดีครับว่าที่ร้อยตรี Phornchai Chuayead นะครับ สมาชิก Google Educator Group นะครับ วันนี้จะมาแชร์ไอเดียนะครับ กิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้ Google Slides นะครับ ครับตัวอย่างกิจกรรมนะครับลำดับแรกนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อเก็บงานในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ แชร์ให้ทุกคนสามารถแก้ไขได้นะครับ ลำดับที่2นะครับ สร้างไฟล์ template นะครับ กิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ ด้วย Google Slides นะครับ แล้วนะครับทำสำเนานะครับตามจำนวนนักเรียน แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตามเลขที่ของนักเรียนนะครับ โดยในไฟล์กิจกรรมก็จะมีโจทย์นะครับ ในการทำกิจกรรม มีคำชี้แจงนะครับ คุณครูผู้สอนสามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ ในตอนที่ทำกิจกรรมนะครับ ลำดับที่3นะครับ ผู้เรียนทำกิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยเปิดไฟล์ template Google Slides นะครับ ที่ชื่อตรงกับเลขที่ของตนเองนะครับ ครูผู้สอนนะครับสามารถเปิดไฟล์เพื่อแสดงความคิดเห็นนะครับ ตรวจให้คะแนนหรือว่าให้นักเรียนนำเสนอผลงานการเขียนโปรแกรมของตัวเองได้นะครับ การสร้างโฟลเดอร์นะครับ เพื่อเก็บงานในชั้นเรียนนะครับ และแชร์ให้ทุกคนสามารถแก้ไขได้นะครับ เมื่อสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ชื่องานในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าการแชร์นะครับ โดยกำหนดการเข้าถึงนะครับ ให้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ มีสิทธิ์เป็น Editor นะครับ ก็คือสามารถที่จะ แก้ไขไฟล์ได้นะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาครับสร้างไฟล์กิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ ด้วย Google Slides และสำเนาตามจำนวนนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ไฟล์ template Google Slides นะครับ ที่ตั้งชื่อตามเลขที่ของนักเรียนนะครับจำนวนก็ตามจำนวนนักเรียนนะครับ ต่อมาครับ ผู้เรียนทำกิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรม โดยเปิดไฟล์ Google Slides นะครับ ที่ชื่อตรงกับเลขที่ของตนเองนะครับ โดยได้ทำตัวอย่างไฟล์กิจกรรมที่ใช้ในวันนี้ไว้ด้วยนะครับ รายละเอียดก็ตาม QR Code และก็ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับครับ เรามาลองทำกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมหุ่นยนต์เก็บฟุตบอลนะครับ ข้อที่1นะครับ โจทย์เขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เก็บฟุตบอลทั้งหมด และกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ วิธีการทำกิจกรรมนะครับ เมื่อวางแผนการเดินทางของหุ่นยนต์แล้วนะครับ ก็ใช้บัตรคำสั่งนะครับ สั่งให้หุ่นยนต์ทำงานนะครับยกตัวอย่างนี้นะครับ ใช้บัตรเดินขวานะครับ เพื่อสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปทางขวา1ช่องนะครับ สามารถที่จะเลื่อนหุ่นยนต์เดินตามไปเพื่อทดสอบการทำงานได้เลยนะครับ เดินขวาไปอีก2ช่องนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่งเก็บ ทั้งหมดนะครับ ก็จะเก็บบอลทั้งหมดในช่องนี้นะครับ ลากลูกบอลออกมานะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเก็บแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้หุ่นยนต์เดินขึ้น1ช่องแล้วก็เดินซ้าย2ช่องนะครับ ก็ลากหุ่นยนต์ไปเลยนะครับขึ้น1ช่องแล้วก็เดินซ้าย2ช่องนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่งเก็บทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการเก็บลูกฟุตบอลนะครับ จากนั้นก็ให้หุ่นยนต์กลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ โดยให้หุ่นยนต์เดินลง1ช่องแล้วก็เดินซ้าย1ช่องนะครับ เดินลง1ช่องนะครับ เดินซ้าย1ช่อง หุ่นยนต์ก็จะกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น นะครับ คุณครูก็สามารถที่จะ เปิดไฟล์เข้าไปเพื่อตรวจงานหรือให้คะแนนนักเรียนหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือว่าคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ นำเสนอ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ในวิธีที่เขาวางแผนแล้วก็เขียนโปรแกรมได้นะครับ ต่อมาเป็นโจทย์ข้อที่2นะครับ เขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เก็บฟุตบอลจำนวน3ลูกและกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ สังเกตว่า วิธีการเล่นนะครับ เหมือนกันกับข้อที่1นะครับ เพียงแต่ว่าโจทย์ข้อที่2เนี่ยก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ในส่วนของโจทย์ข้อที่3นะครับ เขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เก็บฟุตบอลจำนวน9ลูกนะครับ ไม่ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้น ก็จะเห็นว่าระดับความยากก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ คุณครูสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นๆได้นะครับ ในการที่จะใช้ Google Slides นะครับ มาช่วยในการจัดกิจกรรมนะครับ ขอบคุณสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ